ร่วมเช็คอินโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงสำเร็จตราไอเชฟ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
ร้านนี้คือร้านไส้กรอกขวัญจิตนั่นเองเป็นร้าน
อืม
อ๋อครับผม
ที่ไส้กรอกขึ้นชื่อมากครับ
ค่ะ
ความแตกต่างระหว่าง ร้านนี้กับร้านอื่นก็คือว่าไส้กรอกของที่นี่นะครับเขาจะใช้
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไส้แพะ
อ่า
คือไส้แพะเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับ มันจะมีความกรอบแล้วก็เนื้อเนี่ยจะแบบแน่นกว่าซึ่งมันเป็นแบ้บเป็นสูตรที่เขาได้มาจากเยอรมันเลยนะ
โอ
แล้วเขาก็มีการมาปรับปรุง
อืม
adapt ให้มันเข้ากับคนไทยครับ
คือต้องบอกว่าเหมือนเขาเป็นไส้กรอกในตำนานนะคือเขาดังมานานแล้วกับไส้กรอกที่ร้านขวัญจิตอ่ะ
อืม ครับ
คือเนื้อเขาจะแบบแน่นเนาะแน่นแล้วก็รสชาติเขาเข้มข้นอ่ะแล้วก็กำลังดีทุกอย่างเลยอ่ะเหมือนกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
กรอบด้วยครับ
อืม
แล้วคือซอสเซิร์ฟเขาก็แบบอร่อยเนาะ
มีความแน่นมาก ข้างในจะมีพริกด้วยนะสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ด
ใช่
ก็คือนอกจากไส้กรอกที่เขาจะโด่งดังแล้วนะคะเขามีเมนูอื่นๆด้วยอย่างเช่นสมมติใครที่ชอบทานรสจัดขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นสไตล์แบบผสมผสานค่ะก็ต้องเป็นจานนี้เลยสเต็กแซลมอนซอสต้มยำค่ะเขาก็จะเอา
ครับผม อ่า ครับ
อืม
แซลมอนเนี่ยนะคะไปย่างให้แบบว่าเนื้อกำลังดีคือไม่แห้งจนเกินไปนะคะแล้วก็ต้มยำเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนน้ำแห้งเข้มข้นก็จะรสจัดจ้าน
ครับ
อืม ปกติแล้วเนี่ยสเต็กกับต้มยำนี่ไม่เคยเห็นการแบบผสมผสานกันแบบนี้มาก่อนเนาะ
อืม แต่ผสมแล้วมันเข้านะลองชิม
ใช่ครับ
ลองชิม
แต่ว่าคนไทยน่าจะชอบนะเพราะเขาจะแบบมีความจัดจ้านของต้มยำเข้ามา
เนาะ
อืมอันนี้อร่อยครับ
เป็นไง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 
เป็นไงเป็นไงแม่
โดยปกติแล้วเรากินแต่แซลมอนแบบไม่มีน้ำต้มยำอะไรราดอย่างนี้ใช่
มันจืดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อันนี้อร่อยครับมันลงตัวมากครับสุดยอดจริงๆนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ที่เหมาะสำหรับสาวสวยอย่างพี่จอยครับ
ครับ
อื
อันนี้คือยำผลไม้เป็ดกรอบครับ
ม
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะมีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงแคนตาลูปมีผักมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาจะใช้เนื้อของส่วนอกครับ
อืม
ที่ติดหนังแล้วเขาก็เอาไปทอดครับผมใช่
อ๋อ
แล้วมันจะสุดยอดมากลองชิม
มันก็จะนุ่มๆกรอบๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ กินเป็ดกับ ผลไม้พร้อมกันเนี่ยอร่อยมาก
มันเข้ากันนะคือผลไม้อย่างที่หนึ่งอะสับปะรดมันจะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะแล้วเป็ดเขาก็จะ
ใช่
ทอดกรอบกำลังดีไม่ได้กรอบแข็งเนาะแต่มันจะเป็นกรอบแบบนุ่มๆอ่ะ
อืม ความกรอบภายนอกของตัวหนังเป็ดนะครับกับความนุ่มของส่วนเนื้อเนี่ยโอ้โหกลมกลืนกันได้ดีกับรสชาติเปรี้ยว
อืม
ของผลไม้แล้วก็น้ำยำครับ
ถามท่านดีกว่าว่าเมนูสามจานนี้ชอบจานไหนที่สุด
ทุกจานอร่อยหมดครับผมแต่ถ้าผมชอบเนี่ยผมชอบไส้กรอกกับอันนี้ครับเป็ดก็ชอบนะครับเอาเป็นว่าชอบทุกจานแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าครับให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินดีกว่าครับว่า3อย่างนี้นะครับเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุด2สายแรกครับรับ
ค่ะ
voucher มูลค่า 1,000 บาทครับและอีก5สายถัดไปรับฟรีสมาชิก At Kitchen 1 ปีครับผม
วันนี้ใครมาทานอาหารที่ร้านนะครับแล้วบอกว่าเช็คอินมาจากรายการเปรี้ยวปากเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็รับไปเลยน้ำฟุตพลัง 1แก้ว
นี่ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ห้นึ่งครับ โอ้โห
ครับ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากโดยเฉพาะไส้กรอกขวัญจิตนี่สมคำร่ำลือจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
จริงค่ะทานหมดจานไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อาหารอร่อยแบบนี้นะครับ ผมมี gift set เครื่องปรุงสำเร็จ iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดมามอบให้พี่หนึ่งครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
กันก็ตามสบายนะครับ
ะ
ครับ
หนึ่งขอตัวไปดูแลลูกค้าต่อ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องออนเข้าครัวทำเมนูไข่กันค่ะเต๋อรู้ไหมปัจจุบันนี้นะมีไข่โอเมก้า3ด้วย
อืมครับ อืม หืม เฮ้ยโอเมก้า3ไม่ได้มีแต่ในปลาทะเลเหรอ
ไม่ใช่เพราะเขาพัฒนามีไข่โอเมก้า3แล้วนะคะนอกจากโอเมก้าค่ะก็ยังมีวิตามินอ e แล้วก็ซีลีเนียมนะคะซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ค่ะมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองระบบประสาทและก็ภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะซึ่งไข่โอเมก้า3นะคะก็ได้มีการวิจัยและพัฒนาค่ะจนเป็นไข่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห ปกติทานไข่ไก่ธรรมดานะครับ ผมก็ว่าได้คุณค่าทางอาหารเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม
นี่มีไข่โอเมก้า3ด้วยเนี่ย
ใช
คุณค่าทางอาหารเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นไปอีก
่
เพราะฉะนั้นเราควรจะมาทานไข่โอเมก้า3กันอย่างเป็นประจำนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะให้น้องออนทำเมนูไข่บ่อยๆดีกว่า
อืม เยี่ยมเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณพี่จอยมากๆเลยที่มาบอกถึงข้อมูลดีๆ แล้วก็ประโยชน์เกี่ยวกับไข่ค่ะ ซึ่งวันนี้ในช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนได้รับจดหมายจากน้องนนท์ค่ะ น้องนนท์นะคะเขาเขียนมาบอกว่าอยากให้ออนแนะนำเมนูไข่ต้มแปลกๆให้หน่อยจะได้ไหมได้เลยค่ะน้องนนท์วันนี้นะคะออนจะแนะนำเป็นเมนูข้าวหน้าหมูตุ๋นไข่ออนเซ็นนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราเข้าครัวกันเลยดีกว่า ออนจะเริ่มด้วยการหมักหมูก่อนค่ะ ออนก็จะหมักด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มกลิ่นแล้วก็ดับกลิ่นคาวของหมูค่ะ ตามด้วยเหล้าจีน เหล้าจีนเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้เนื้อหมูของเรานุ่มยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยด้วยน้ำตาลค่ะ คลุกเคล้านะคะให้ส่วนผสมของเราทั้งหมดเข้ากัน ออนก็จะหมักทิ้งไว้เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนนะคะในการตุ๋นหมูกันแล้วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักเอาไว้ลงไป เราก็จะปล่อยหมูของเราให้ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 40-45 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอหมูตุ๋นนะคะ เราก็จะไปทำไข่ออนเซ็นกันเลยค่ะ ถึงคราวที่เราจะมาต้มไข่ออนเซ็นกันแล้วนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆในการทำไข่ออนเซ็นค่ะ คือนี่เลย น้ำผสมแป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะใส่ไข่ลงไป ตอนนี้นะคะเราก็จะต้มไข่ออนเซ็นของเราใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีค่ะ นี่ นำหมูตุ๋นนะคะที่หั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเรียงบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ซึ่งออนนะคะจะพิถีพิถันในการเลือกใช้ข้าวค่ะ เพราะถ้าได้ข้าวพันธุ์ที่ดีที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอมก็จะทำให้ได้เม็ดข้าวที่สวยไม่แตกหักง่าย เวลาทานยิ่งทำให้อาหารของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะราดน้ำหมูตุ๋นของเราเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ตามด้วยไข่ออนเซ็นของเราค่ะ ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะน้องนนท์แล้วก็คุณผู้ชมเอาไปลองทำที่บ้านกันดูก็ได้ค่ะ จะเป็นอาหารเย็นก็ดีนะคะ
นี่คือรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปเช็คอิน love ที่ร้าน Coffee Bar สุดเก๋ และคนรักวอฟเฟิลพลาดไม่ได้ กับเมนูสุดฮิตสตรอเบอรี่ balsamic waffle อดใจรอสักครู่ค่ะ